เจ้าบ่าว จะรับ ท่านแบทท่าเป็นภรรยาหรือไม่
รับ
และท่านแบทท่าจะรับท่านชาเป็นภรรยาหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสามีหรือ หรือไม่
สวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นกับการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อย เอ้าสวัสดีโอ้โหชุดวันนี้สุภาพเลยนะเนี่ย
งานมงคลเนี่ยครับ
เฮ้ยแต่งงานแล้วเหรอเราอ่ะชา
เมื่อไหร่แกจะแต่งงานบ้างว่าโอเว่นไม่ตาย
เสือกเฮ้ย
ฉันให้เกียรติแกนะฉันพูดถึงงานแต่งงานแกไม่ต้องพูดถึงของฉันหรอกนะไม่ต้องยุ่งนะ อย่า
เหมือนเดิมเลยนะโอเว่น
อย่ายุ่ง
ตรงๆนะครับชุดของท่านโอเว่นนึกว่าเจ้าภาพ
ไม่ใช่ฉันเป็นเอ่อเพื่อนของเจ้าบ่าว
เป็นคนชุดที่เด่นกว่าเจ้าบ่าวนะครับเอาตรง
แต่งงานที่แล้วแล้วเนี่ย
ไปนะคนที่นั่งเก้าอี้ตรงนี้สองคนอ่ะมีหนึ่งคนแต่งงานแล้วอีกหนึ่งคนกำลังแต่งงานส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้แต่งงาน
พบกับการชีวิตรอดโลกกระแจ๊กกระจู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 นะกับเอ่อวันที่ สองพันหกร้อยหนึ่ง วันพิเศษยังไม่ได้ตีอุดๆขึ้นมาเลย
ใช่รู้บอกว่าแบทท่าตื่นเต้นมาก
เออแบทท่าตื่นเต้นมากๆเยี่ยมคิวคิวคิวเข้มเลยแม่งเอ้ยกูหลอกกว่าเจ้าบ่าว
ต้องแต่ว่าแต่ใครบาทหลวงของงาน
ไม่ใช่ว่าบานาด
เออใส่ชุดเหมือนเลยเออนะเหมือนบาทหลวงเลย
อ่าอ่านะก็นี่ไงผ้าห้อยคอ
น่ะคือหมายคริสตจักรน่ะ
ดูดีคนหัวเขาจะใส่กัน
อีกสิบนาทีจะเริ่มงานแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครที่
ไม่คิดจะเขียนรายงานมาให้เลยเนาะ
ก็
ฉันเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้นะจน
อีก
ทำงานอยู่แล้วชาก็ลากคอฉัน
จะเริ่มงานแล้วนะ
งานบุญงานบุญ
เออหยิบไปหยิบมาให้
หน้าพังเลยจากสงครามที่โค่นล้มสเปนเอ็ก
ไปดูเจ้าสาวให้หน่อยได้ไหม
เอาเมกาไปสิส่งเมกาไป
สองคนเลย
ส่งเมกาไปดีกว่า
ไปรีบไปดูอ่ะเดี๋ยวฉันคุยด้วย
ชาชอบงานต่อไปมีแน่เลยป่ะ
อะไรนะ
คู่คู่เมื่อกี้นอนกอดกันแล้วนะ
อู้ จริงเหรอไอ้เมกะไม่เคยบอกฉันเรื่องนั้นเลยหุ่นยนต์มันคิดอะไรอย่างนั้นเป็นด้วยเหรอแล้วแล้วมันลิงก์กันได้อย่างนั้นเลยเหรอ
The Bluetooth device is connected successfully.
มีห้องน้ำไหมอะ โอ้ กูถึงว่าไอ้เกมมันแหลกๆบล็อกไม้แม่งโอ้โหทำไมมันต้องมีทำไมมันมีมันมีหัวนะครับสองอันอย่างนี้ไงทำการสร้างอุดๆขึ้นมาในสถานที่อย่างนี้ อุดอุดเมียมันคืออีทอีท อ้าวใช่ไหมวางเนี่ย หิวแล้วไม่ได้กินเลยเลย
เอาคือเขากลับเข้าไป
เอาอยากจะกลับไปกันเลย
อะไรวะ อมรูปประคำอีกอะประกาศหน่อยดีกว่าข้างในนี้ร้อนชะมัดเลย แหลกโว้ยอู้คู่นี้เหมาะสมกันจริงๆ นี่เปิดให้ด้วยแน่มนุษย์ก็บริการได้นะโอ้นั่นสินะศูนย์กลางของงานแต่งของไอ้ชาวกับแบรทราวันนี้จะเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่แน่นอนโอ้แม่งโดนแสงนี่ชุดชุดแม่งโคตรเด่นนะอะไรกันเนี่ย กูกูควรจะเปลี่ยนไอ้ resource pack shader นี้นะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยากไปประตูเงินประตูทองอ่ะอยู่ไหน
มีประตูเงินประตูทองด้วยเหรอโอ้ อะไรกันเนี่ยโคตรโรแมนติกเลยอ่ะโคตรโรแมนติกเลยโอ้โรแมนติกสุดๆเลยอ่ะแล้วทุกคน รวมกันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ถ้าไปบีอะไรก็ต้องจะเป็นต้องเป็นบัตรลงไปเลย
ไปเดินเล่นละกัน
เอ๊ะจับคู่กันเลยจ้าเออเออ ไม่รู้สึกว่าประตูมันเยอะจังเลยจ้า
ไอ้น่าของฝั่งเจ้าสาวแน่นอน โอ้โหชุดแต่ละคนประกวดนางนางแบบนางนางสาวงามที่ไหนโอ้นี่คู่ของเขานี่นี่คู่เขา
งานนะ โทษขอโทษที่มันไม่ได้กลับบ้านนะ
เขาเพือกหน่อยเขาเพือกหน่อย
สามนาทีจะเริ่มงานแล้ว นะครับสามารถเข้าไปนั่งรอหรือว่าอะไรก็ได้นะ
นี่ทารองหน้ามาหน้าโคตรขาวเลยอ้าว เอาเจ้าบ่าวไปอยู่ข้างหน้าดิ แล้วจัดก่อนเลยเจ้าบ่าวตรงกลาง
เงินประตูทางมาเลยจ้าใครอยากเป็นมาเรียนจ้าใครอยากแกล้งใครอยากแกล้งเจ้าบ่าวนะคะจริง
เจ้าเจ้าบ่าวนอนดึก เจ้าบ่าวแม่งตา
ประตูเงินประตูทองจ้ามาขยับมาทางนี้หน่อยจ้า
ไม่ตาแกค้ำยังวะชาแกนอนดึกเหรอ งานหนักเลยดินะตาค้ำมาก
ท่านท่านะคะ
กูไม่เห็นปากเลยแหละ
โอ้โห
ไม่ยอดรัก
มานี่มานี่มาเออไปตรงนี้
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้จัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดก่อนจัดก่อนอ่า อ่ามานี่มานี่นี่นี่อ่านี่หุ่นยนต์แม่เอ้ยหุ่นหุ่นยนต์เจ้านายกูมาเนี่ยมานี่มานี่อ่ายืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่าคู่มึงอยู่ไหนอ่าคู่อยู่นี่ใช่ไหมอ่ามานี่มานี่มานี่อ่านี่นี่นี่
ครับลิงลิงถ่ายภาพครับโอ้โหชุดก็เท่และนี่ก็คือคุมงกา
จะบอกกลับไปก่อนจะบอกกลับไปก่อน
อาจจะให้กูให้กูยืน
พี่เคย
ให้กูยืนไหน
ประตูเงินประตูทองข้าจะทำการ
เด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  เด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 
ประตูเงินประตูทองเอาด้วยเหรอท่าน
เออเอาได้นะ
ท่านคุมุกะฮะคุมุกะมาคู่กับคู่กับคุณโอเว่นให้หน่อย
Come on baby
เดี๋ยวเราจะทวนพิธีการให้นะครับผม
กูได้อะไรได้กินข้าวเปล่ากูหิว
เดี๋ยวจะเป็นเจ้าบ่าวนะครับนั่งฝ่าประตูเงินตัวตัวทองจนกว่าจะถึง จุดตำแหน่งนะครับแล้วเดี๋ยวให้บาทหลวงนะครับเป็นคนเชิญ เจ้าสาวเข้าพิธีนะครับ
นี่
ดูดิว่ากูจะได้กูจะได้อะไรจากมัน
เงินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์
เงินทั้งโครงการแม่งเลย
ต้องต้องต้องไปคู่กับไอ้นี่นะ
โอเคค่ะทุกคนพร้อมนะคะเตรียมตัวนะคะใครขออะไรไว้ฮะเตรียมตัวนึกในใจนะคะ
บ้านอะไรเนี่ย
ผมต้องการ
กว่า
น้อยไปหน่อย
ไอ้เหี้ย
พี่เคยพี่เคย
กว่าจะถึงพวกกู
ข้าต้องการหุ่นยนต์จำนวน ยี่สิบ ตัว เงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์
กว่าจะถึงพวกกูไอ้เหี้ยแม่ง
เพราะถ้า
โอ้ยข้า
เจ้าจะเอาเงินพวกนั้นไปทำอะไร
ขอด้วยขอด้วย
ในเมื่อไคจูอย่างเรามันใช้เงินไม่ได้
ประตูเงินประตูทอง <laughs> สั่งสั่งเจ้าบ่าวขออะไรก็ได้เจ้าบ่าว
ขอโทษทีมาสาย
โอ้ยมาแล้ว
มาสาย
มาสาย
ก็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 นั่นนะคะกี่โมง
ครบครบแล้วครบแล้วครบแล้วช้าครบแล้ว
แล้วก็แล้วก็แล้วไป
เดี๋ยวข้ามีภารกิจให้เจ้าข้ามีภารกิจให้เจ้าเหรอ
อะไร
เจ้าต้องวิ่งวนรอบงานแต่งเจ้าสองรอบ เอาไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เก้าครึ่งเอ้ยสิบอาสิบสิบไออ่ะ มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว
ไม่น่าอยากเสียท่านนะ
เอิร์
ไปเจอท่านแบทท่าครั้ง
ว้าวงานแต่งเจ้านายนี่อะไรโอ้งานแต่งของไอ้ชาเหรอใช่แล้วอุดุดว้าวอุดุดอยากจะสั่งมันจังเลยนี่ต้องเป็นประตูเงินประตูทองแน่นอน
ข้าอยากรู้จังว่าทำไมแบทท่าถึงหายนะ เจ้าบอกได้ไหม
อะไรนะ
แค่นั้นน่ะนะ
ว่าไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่แค่จูบเดี๋ยวก่อน
ไอ้แกจะไปไหนอะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวก่อน
แค่นั้นจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ชาเจ้าดื่มนี่หมดก่อนชา
เอ้ยแกจะไปไหนชาแกยังไม่ผ่านฉันไปเลยฉันไม่ให้แกผ่านนะอ่ะเนี่ยหยิบอุดอุดหยิบวางหยิบวางจนกว่าฉันจะเหนื่อยอะ
อะฮะ
เอาเลยเอาเลย
สมผลดี
เอาเลยเอาเลยช้างอะไรอย่างเงี้ยเลยทำไปเรื่อยจนกว่าเจ้านายแกจะเหนื่อย
two thousand years later.
เหนื่อยกี่โมง
อ่ะเหนื่อยแล้วโอเคพอแล้วเจ้านายเปิดเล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 ย
ปล่อยให้มันตายไปได้
เปิดเลยเปิดเลย
ตายตาย
โอ้โหทองตรงนี้ราคาตรงนี้ทองขึ้นด้วย
เดี๋ยวไปเอา
เยี่ยมเลยเจ้านาย
ข้าว่าหลังงานแต่งน่าจะยาว
ใช่
ไอ้มาดิอี
ขอน้ำอื่นได้ไหม
เออตื่นเต้น
อันนี้คู่แต่งเลยปะ
เฮ้ยทองด้วย
เอางี้ก่อนว่าเจ้าอยากมีลูกกี่คนกันแน่
ไอ้แค่คำถาม
เอาจากใจจริงๆ จงตอบมา
หนึ่งร้อย
นาว
แค่สี่คนก็พอแล้วนะ
คำถาม
เจ้าเคยบอกใช่ไหมว่า คนกับไคจูรักกันไม่ได้ แล้วทำไมเจ้าถึง
เฮ้ยกูชอบคำถามนี้ว่ะเฮ้ยกูชอบคำถามนี้ว่ะกูอยากรู้ว่ะเออกูอยากรู้มานานแล้ว
ข้าบอกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
แกมันปิ้นปล้นไอ้คนปลิ้นปล้นกะล่อนตอแหล
ผ่านได้ยัง
เออเหี่ยวแล้วเจ้านายรอก่อนใจเย็นสิประตูเงินประตูทองยังไม่เสร็จแล้ว
เอ๊ะหยุดก่อน
บิ๊กบิ๊กบอสบิ๊กบิ๊กบอสบิ๊กบอส
บอกรักไปท่าดังๆหน่อย
บิ๊กบอสบิ๊กบอส
บอกรักไปท่าดังๆหน่อยตะโกนเลย
เอ้า
ไม่กล้าไปยืนด้วยก็ได้นะ
เอ้า
ข้าไหม
แล้วไม่เนี่ยมันต้องมาหลุดจังหวะสำคัญเนี่ยแล้วแม่งพูดอะไรไปกูไม่ได้ยินเลยเจ้านายโชคร้ายมากๆ
ข้าขอโทษทีพอดีข้าเหนื่อยจงลืมสคริปต์ให้เจ้าหน่อย
อดอดว่าอิชาน่าจะตะโกนไปแล้ว
นั่งเลยนะนั่งไปแล้วนั่งไปแล้วนั่งไปแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนไปนั่งกันก่อนเลยก็จะเริ่มเจ้าสาวจะเริ่มมาแล้ว
ถ้าเกิดว่าเจ้าเอ่อฝั่งเจ้าบ่าวเสร็จแล้วนะครับผมเอ่อคือใครที่เป็นอยากเป็นวัยรุ่นยืนต้อนรับก็สามารถมายืนตรงบริเวณ เต้นหน้างานได้นะเพราะว่า
ไอ้กูเพื่อนเจ้าบ่าวนี่หว่ากูต้องไปดิ
หนูรอรับดอกไม้
ไอ้แม่งชุดยังแพงมาไม่ได้มากูต้องกูต้องได้ใช้ให้คุ้มกูต้องไปยืนต้อนรับเด้อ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 
เออใครใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะคะไปยืนหน้าประตูได้นะคะไปยืนหน้าประตู
ผม
รับเจ้าสาวหน่อยฮะ
ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับผม ผมขออนุญาตเชิญเจ้าสาวมาที่เอ่อลานพิธีแห่งนี้ด้วยครับผม
เย่เย่เย่โอจะได้หยุดดู ช่วงเวลาสำคัญสักทีปกติโอจะโดนฆ่าหรือถูกทิ้ง
กูแต่งกับใครวะ
อิดอิด
โอเว่นอุนอูแต่งกับใครนะ
อีทอีท
แต่งเมื่อไหร่
ยังไม่เคยเห็นมันยังไม่มันยังไม่เคยพาเจ้าสาวมาให้ฉันดูเลย แฟนสาวมันอะพูดไปเรื่อยโง่ ปัญญาอ่อนแหละอีเวนเรื่องปัญญาอ่อนเลยนะหยุดเลยนะหยุดเลยนะ
เอ่อด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับผมขอทำการเชิญเจ้าสาวมาที่ลานพิธีหน่อยได้ไหมครับผม
เป็นชื่อที่ดูไพเราะมากแฟนสาวอุดชื่ออีทอีท ลูกออกมาต้องชื่อเอียดเอียดตีดื้อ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  เจ้าสาวแกมาแล้วไวชา <laughs> โอ้ยคนโปยมนุษย์ เออดักไม้ดักไม้กูจะไม่ปล่อยมึงไปวิ่งเด็ดขาดถ้ามึงไปวิ่งไปตรงกลางงานงานจะล่มทันทีมนุษย์ เออเออไม่ทำงั้นหรอก
เอาละในเมื่อทั้งสองท่านมาพร้อมกันแล้วก็วันนี้ดวงดาว หยุดหมุนหนึ่งจังหวะลมหายใจของผืนแผ่นดินแผ่วเบา เพื่อฟังคำสาบานณ ที่แห่งนี้ ขอประกาศต่อเทพแห่งเวลาและดวงชะตา ดวงใจสองดวง จักหลอมเป็นหนึ่งเดียว เจ้าบ่าวเจ้าสาวกล่าวต่อกัน ด้วยลมหายใจ แรกแห่งรุ่งอรุณและลมหายใจสุดท้าย ก่อนนิรันดร์เอ่อฮะขอพูดใหม่นะครับผมเมื่อกี้ ท่องผิดบทนี่หว่า
อ้าว
สักครู่
แย่แล้ว
เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกล่าวตามผมนะครับผมด้วยลมหายใจแรกแห่งรุ่งอรุณ
ด้วยลมหายใจแรกแห่ง
ด้วยลมหายใจแรกแห่งรุ่งอรุณ
ลมหายใจสุดท้ายก่อนนิรันดร์
และลมหายใจ
และลมหายใจสุดท้ายก่อนนิรันดร์
ข้าขอสาบานว่าจะยืนเคียงข้างท่าน
ข้าขอ
ข้าขอสาบานว่าจะยืนเคียงข้างท่าน
ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยเงาหรือแสง
ไม่ว่าทาง
ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยเงาหรือแสง
นี่มึงเอาของจริงมาเลยปะวะเนี่ย
ของข้า
เอาของจริงมาท่องเลยปะวะเนี่ย
จังหวะของเจ้าเจ้าบ่าว จะรับ ท่านแบทท่าเป็นภรรยาหรือไม่
รับ
และท่านแบทท่าจะรับท่านชาเป็นภรรยาหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสามีหรือ หรือไม่
รับนะ
งั้นก็ขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ทำการแลกแหวนกัน ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสองคนได้เป็นทั้งสามีและภรรยากันแล้วและเพื่อจบพิธีทั้งสองโปรดจูบกัน เพื่อเป็นสักขีพยาน
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
อุ้ย
พอยัง
เสียมารยาทไอ้นี่
เอาละตอนนี้ทั้งสองได้จูบกันเสร็จสิ้น
กูไม่เห็นเหรอ
คนได้เป็นทั้งสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้วพิธีนี้จบแล้วครับผม
เย้
กินข้าว
เย้
เย้ จี จี easy
โยนดอกไม้โยนดอกไม้มา
วิ่งไปเอาได้ไหมวิ่งไปเอาได้ไหมวิ่งไปเอาได้ไหม
เอา
เอาเลยเอา
เจอเอาด้วยเหรอเผื่อเจ้าได้นะ
นี่ต้องต้องนี่ขมุกะมานี่
เขาต่อยผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ชายก็ได้
คนนี้ต้องคนนี้ต้องคนนี้ต้องคนนี้
เอาเลยเอาเลยเจ้านายเราไม่ได้นะเจ้านายเจ้านายจะได้มีคู่เขา
เมกาเมกาอยู่ตรงนั้นนะหนึ่งสองสาม
ไอ้ควายอีเวนแกทำทุกอย่างพัง <laughs> กูไม่รับไม่เคยเห็นแล้วคนดู แม่อยู่ได้แล้วแม่งวิ่งหนีอะอีเวนหนีไปแล้วทุกกัน
เห็นเดินไปทางนู้นอะ
เจ้าตัวดีไปแล้ว
อีเวนแกทำทุกอย่างพังทำไมแกไม่ไปรับดอกไม้
ขนาดตายแล้ว
มีเรื่องให้ท่านช่วยหน่อยได้ไหมนิดเดียว
ช่วยอะไรเหรอ
รู้สึกแปลกดีที่ได้คำอวยพรจากเจ้าแต่ขอบคุณนะ
ไม่ใช่ว่าท่านไปล่า
มันไป
แล้ววะไอ้นี่ใครอ่ะ
คือว่าได้รับการสนับสนุนมาให้ หอมแก้มท่านอ่ะ
อ๋อ
What the หาเอาเลยเจ้านายเอาหน่อยเอาหน่อยเอออ่ะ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 
ข้าสัญญาว่ามันจะไม่นาน
โอ๊ยไม่เดือดไม่เดือ
อืม
โอ้
ขอโทษนะคะเริ่มรู้สึกแล้วว่างานแต่งนี้ค่ะได้คำอวยพร จากผัวเก่า
ว้าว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 เจ้านายเจ้านายโคตรก็มาเจ้านายเอาขอบคุณมากครับภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
เหลือแต่ไอ้นั่น ไอ้ไอ้ตัวนั้น
เย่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 
ไอ้ตัว
เจ้านายเจ้านายตาแดงเลยเห็นไหมเจ้านาย
เอาเป็นว่าผลพวกนายอยากล่าเริงจีบใครอยากเอาใครแต่งงานอยากเต้นรำกับใครเออจูจีกับใครเชิญเลย
ฟรีเอ้ยที่กูรอ free time ได้หอมได้จูบจากสาวสาวไม่ซ้ำหน้าได้ฟรีอีเวนต์นี่มันสุดยอดจริงๆแกมันพูดมากใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะก่อนอย่างอื่นอ่ะเดี๋ยว
ฉันมาแล้วทำไมเหรอใครเรียกฉันเหรอ
เอาเว้นเมื่อกี้อยากได้ดอกไม้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เนี่ย
สปอนเซอร์
ไม่ไม่เอาไปให้เอาไปให้บุ้งกะเอาไปให้บุ้งกะ
คุณพูดฝากให้หน่อยได้ไหมไอ้อะไรไม่เกี่ยวกับเอิร์ธเลยเอาไปให้เองดิทำไมอ่ะ กูเป็นโรคกลัวดอกไม้ เฮ้ย
อันนี้
วิ่งให้ไกลวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวจะไปไหนจะไปจะไปไหน
มันเติมเต็ม
วงการหรือเปล่า
อาหารข้า
อยากจะไปตามหาอีกสปอนเซอร์บายชายแห่งความหวัง นี่น่าจะเป็นไอสปอนเซอร์งานนี้แน่เลย นางวิ่งเร็วจะตายหานางยากอ่ะ
เห็นนางไว้เห็นนางไว้นาง
มึงอย่าออกมาด้วยมึงอย่าออกมานะเหมือนนางกลัวบางอย่างนางซ่อนตัวแล้วอ่ะ
นางกลัวนายหรือเปล่า
ไม่รู้สิพอบอกจะยุให้โยนดอกไม้นางก็หายเลย
พี่เอาไว้ดูนี่สิพี่เอาไว้ดูนี่สิ
โอ้โอ้
Damn boy he's thick boy
ใช่เหรอ
ไม่มีท่านโอเว่นท่านโอเว่นท่านโอเว่นนี่อะไรมีลูก
จีซัส
เผาเผาโอเว่นด้วยนะ โอเว่นนายไม่เห็นนั้นเผาโอเว่นนายไม่เห็นนั้นนายตาบอดเมื่อกี้นายตาฝาด
เอ้า จีซัส กดแจมใครแอบถ่ายแกแกรู้ไหมเนี่ยมันแอบถ่ายในห้องขนาดเนี้ยถ่ายในห้องขนาดเนี้ย
ไม่มีไม่มีนั่นสีนั่นสีใครใครถ่ายนะ
ไอตัวมีเขาเนี่ยไอตัวมีเขา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ no no no
คอลเลคชันของฉันอินมาคอลเลคชันเออชอบเหลือเกินไอ้พวกรูปหลุดเนี่ยทำไมกรอบรูปแม่งใหญ่ไม่กรอบรูปแม่งเป็นรูปเดียวหมดเลยวะ
ตรงนู้นเขาขอกันแต่งงานอีกรอบหนึ่งนะ คองกับเอ่อก็อดเอิร์ธ
เฮ้ยใช่เหรอไม่เห็นคองยึดกับหลังอะ จริงต้องหันไปข้างหน้าดิคุกเข่าขอก็อดเอิร์ธแต่งงาน นี่ลิงลิงกับก็อดเอิร์ธ
ดีใจยิ่งกว่าตัวเองแต่งงานเลยในที่สุดพี่พี่ข้าที่เลี้ยงดูข้ามาโดยตลอด หลังจากบ่นว่าไม่มีผัวมาเป็นปีๆเลย ก็จะเป็นร้อยแล้วด้วยน่าจะไม่ใช่สามสิบก็สามร้อย
ทำไมฟังมันมันดูเศร้าแต่มันดูมันรู้สึกมันรู้สึกอนาถาตัวเองจังเลย
ในสุดมาเธอร์ก็มีนาทีเนี้ย กูกาหายตัวไป กูไม่เห็นหน้ามันเลย
ก่อนอื่นนะคนอื่นเขาแต่งงานกัน
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยนี่มันยาอะไรเนี่ยใครเอาอะไรมาปรุงเนี่ยไปกินแซบ ไปกินแซบดีกว่าจะหา moment พี่โอเว่นเออเออขอไคจูหรืออะไรทั้งอย่างแต่งงานเหรอเฮ้ยคิดซะว่าเป็นของแรงมาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะโอกาสออกยากมากๆในการทำซีรีส์อะไรอย่างงี้หายากมากๆจะมาตอนไหนไม่รู้ไม่รู้ติดตามแม่ไปเล่นไปเล่นซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ก็ไม่รู้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ของนี้มันออกยาก เหมือนของแรงเหมือนเหมือนเหมือนเปิดกล่องสุ่มอะ ของแรงมากเลยเว้ย
เจกองให้ข้าหน่อยเออมีอะไรท่าน
I'll have two number nines, a number nine large.
ส้มตำแซ่บๆหนึ่งจานครับ
ส้มตำเหรอท่าน สักครู่นะท่าน
มีข้าวเหนียวไหม
ครู่นะท่าน ไม่มีท่าน
อ้าวเฮ้ยส้มตำไม่มีข้าวเหนียว
หนึ่งจาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สนใจมาเมาไหมโอเว่นโอ้
มีมันช่างเรนโบว์
อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
โอ้อร่อยโอ้เมาโอ้ยภาพมันเบิร์ดเธอชัดเจน
ก็อยู่ไหน
เอ้ยสารเสพติด อู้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 เอ๊ะ
เจ้า จะเมาแล้ว
ดูนะ
โอ้อยู่กับอีทอีท
เอาเจ้าเจ้าอยู่กับโอเว่นแป๊บนึงนะเดี๋ยวท่าน
เออมันมันเลยยายก็ลองดิ มาโอ้กับหัวกับหัวชา
ไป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 ดูนู่นไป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 งานเลี้ยงไปงาน
ฉันไปมาแล้วลงทานแล้วเขาแจกอาหาร
เออทุกคนทุกคนมีดอกไม้ฟรีด้วยนะถ้าใครอยากเอาไปจีบสาวน่ะ
ว้าวฉันชอบป้ายที่แกแขวนไว้จริงๆเลยว่ะ
ถ้าว่า ของกินขนาดนี้กะ
อย่ายอมแพ้นะสู้
ๆน่าจะชั้นหน้าชั้นหน้าน่าจะมี
ข้าจะบอกว่า
เคลิ้มเลยของดีเลยอะไรอ่ะ โอ้ space พาสต้าโอ้พาสต้าพาสต้าจาก space นี่งานอะไรเนี่ยมาแดกเหล้ากันเลยเนี่ยเฮ้ย จุดวางภาพคู่รักของแต่ละคน เอ้ยเจ้าสาวแกทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
อะไรเว้ย
เจ้าสาวแกทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เรื่องของผู้หญิงเนี่ยอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า
สามีของ แบทรานะไม่แกจะรู้ไม่ได้
ประกาศประกาศใครที่ได้ยินบอกข้าหน่อยว่าท่านโอเว่นอยู่ที่ใด
ยุ่งอะไรกับกูอีกอ่ะทำไมได้อยู่
มันต้องแบกไปไหนมาไหนด้วยเลย
ท่าน อันนี้
อ้าวอุดอุด โอ้
ไม่ได้
มือหนักมากเลยอ่ะ Disco is raining taco above from the sky taco ไอ้อะไรวะเออ ฟรีร้านดอกไม้อะไรวะเวนในตู้เย็น โอ้โห อุ้ย อ่าเพิ่มสีสันให้กับชีวิตหน่อยจงอย่าไล่จับผีเสื้อนี่เวนดอกไม้แล้วกูขอไล่คำคมสักสักคำคมแล้วกันนะอย่าไล่จับผีเสื้อจงสร้าง สวนที่งดงามและผีเสื้อมาเองนะ ต่อให้ผีเสื้อไม่มาเราก็ยังมีสวนที่สวยงามเออใครรู้ก็รู้ไปใครไม่รู้ก็ช่างแม่งไปแปลไปไปแกะความหมายเอาเองอะไรอ่ะต้นไม้อะไรต้นไม้อะไรไปอย่าง เฮ้ยต้นไม้แห่งแห่งการภาวนาเหรอ
ขอบคุณมาก รับสวยมาก
ต้นไม้ขอพร
อยากให้อิจิกลับมาอยากมีเพื่อนที่แล้วก็อะไรไม่รู้หุ่นยนต์ตัวดำข้าขอพรนะว่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขขอเวลาทำงานขอเจอความรักที่จริงใจมึงเขียนไว้ โอ ซี ชีวิตจริงบายมึงเนี่ยแหละมึงเขียนอยู่ตรงหน้ากูเลย
ให้ผมพาไปติดข้างบนไหมฮะ
เยี่ยมเลยนั่นแหละฉันกำลังคิดเลยอะเอาบนยอดเลยนะ เอ้ยมีคนมาติดก่อนฉันเร็วอย่าคนอย่าคนหาว่าคิดว่ากูหน้าเงิน
มันนี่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  and money
อ่ะกูใส่เข้าไป
money and money and money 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 money
เอาแล้วถ้าถ้าถ้าคนดูผ่านๆจะแบบคิดว่าแบบขอแต่เงินเนี่ยถ้าใครที่ตั้งใจดูจริงๆจะรู้คนเขียนว่าแอบซ่อนบางอย่างเอาไว้อยู่ไงล่ะ
โอ้
ดูแอบมีความหมายด้วย
อ๋อผมผมคนดีครับผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมไม่ให้แก้ครับ <laughs> ไม่ให้แก้ข้อความ
เฮ้ยทำได้เหรอเฮ้ยมันล็อกไปแล้ว มีการล็อกข้อความด้วยอ่ะ
ฝากดูแลแม่ข้าด้วยนะ
ไม่ต้องบอกข้าก็ทำ
นั่นมันเสียงของอีจินี่นะที่กลายเป็นวิญญาณไปแล้วนอกจากตุยแล้ว เนะ อ้าว อาหารหน่อย
เมื่อคืนนะครับ
อะไรนะ
เจ้านายไม่ให้อาหาร จะเลี้ยงเลยวันนี้
สวัสดีเว้น
อ้าวสวัสดี
แหมคู่นี้น่ารักจังเลย
ไม่ใช่แกคิดเลยสักนิดเดียว
เขาใช่อ่ะ
ไม่
โอ้ยขนาดชุดยังใส่แบบสีเข้ากันมากเลยขาวเหลืองเลยแบบขาวแดงแล้วเจ้าใส่แดงบนหัวเขาก็มีแดงบนหัวเหมือนอีเข้ากันดีจริงเลย
ฉันเป็นแค่สัตว์เลี้ยงฉันคิดอย่างนั้นเจ้านายใช้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> เอากดตรงนี้ดิทำอะไรสักอย่างกูสงสารต้นไม้ว่ะ
กูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อย
ไม่ดิ้นรนมึงต้องมาขอกู <laughs> กูกูเป็นแค่ต้นไม้
รู้เมื่อกี้นะว่าข้ามีพ่อเลยนะ
เอ้ยมึงจะอ่ะพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อพ่ออยู่
ตีมา
พ่อ พ่อ
เฮ้ย